ทำไมใน Pro League ฟิลิปปินส์เนี่ยถึงแบน Zhuxin ไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะนะคือมากสุดในบรรดา mid lane เนี่ยนะแล้วก็ฝั่งของอินโดเนี่ยก็แบนไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยคือมากสุดเหมือนกันนะเออหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะโดยเฉพาะเด็ก rank ที่ไม่เข้าใจว่าเออมันแบนกันทำไมอ่ะเออเดี๋ยวผมจะไปเปิดโลกให้ดูเองว่าทำไมเขาถึงแบนแล้วก็ทำไมเขาถึงไม่ค่อยไม่อยากปล่อยอ่ะเออไม่อยากปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเล่นตัวนี้นะ Let's go เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือมันเคลียร์ wave ไวครับแล้วก็กดดันเลนได้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยด้วยความที่ skill สองของมันนี่แหละที่แบบว่าใช้ได้ตลอดเนาะถ้า mana ไม่หมดก็ใช้ได้ตลอดนั่นแหละเออแล้วมันแบบยกมาแบบโคตรน่ารำคาญอ่ะมันกวนตีนนะเออมันทำให้ mage ของฝั่งตรงข้ามมันเล่นยากเนาะคือมันจะแบบโดน Zhuxin คุมแล้วเนี่ยมันมันมันจะเคลียร์ wave ยากมันเดินเลนยากคือออกไปนี่คือโดน Zhuxin ต่อเรื่อยๆอ่ะแล้วใช้ เอช พี มันเดินเกมไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ เหตุผลข้อที่สองเลยนะก็คือมันเดินเกมเร็วแล้วก็มันป่วนป่าเก่งมากๆคือด้วยความที่ skill ของเขาเนี่ยมันไม่จำกัดในใน play การเล่นนะคือมันไม่ต้องรอ combo นู่นนี่นั่นเหมือนตัวอื่นเว้ยคือมันแบบไปแล้วไปได้เลยอะไรเงี้ยคือมันมีแค่ skill สองกับ mana นี่คือเล่นได้ยาวๆอ่ะ แล้วไปป่วนแบบ ป่าอีกฝั่งที่เป็นนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการแบบว่าต้นเกมเนี่ยต้องการฟาร์มมันเยอะๆเนี่ยแม่งแม่งคือแบบโดนเละแน่อืมนั่นแหละคือข้อดีของ Zhuxin อีกข้อหนึ่งที่แม่งคือแบบเหี้ยๆที่เหี้ยๆเลยอ่ะเออเหตุผลข้อที่สามนั่นก็คืออ่าเป็นตัวที่โซนพื้นที่เก่งแล้วก็สร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะคือโดยเฉพาะในตอนที่เราจะเอา object ต่างๆเนี่ยคือลองคิดภาพนะ Zhuxin นี่แม่งกวาด skill สองไปแม่งทั่วพื้นที่เลยอ่ะเออทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเล่น object เนาะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถที่จะสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ด้วย skill สองนี่แหละที่แบบว่าเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วก็ยกมาให้เพื่อนตีประมาณว่ายกมาให้เพื่อนลุมมาเออประมาณนี้แหละคือข้อดีคือมันโซนเก่งและเหตุผลที่สี่นั่นก็คือมี mobility สูงครับคือมันแบบว่า มี skill เข้าได้แล้วก็มันก็ออกได้เหมือนกันอ่ะคือ เขาเรียกว่าไงวะคือตายยากอ่ะเออแล้วเวลา ulti เนี่ยแม่งก็จะมีแบบโล่นิดนึงเนาะแล้วก็ทำให้การเก็บ stack เนี่ยมันง่ายขึ้นนะถ้าวง ulti ของ Zhuxin เนี่ยมันโดนอีกฝั่งนะเออมันก็จะทำให้ skill สองเนี่ยใช้ได้ง่ายขึ้นเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะเออเข้า fight ได้ออก fight ได้ประมาณนี้สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยความโกงของ Zhuxin เนี่ยมันหลากหลายด้านมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเคลียร์ wave เร็วมันกดดันเลนได้แล้วก็มันเดินเกมเร็วมากๆเลยนะคือ Zhuxin เป็นตัวเดินเกมที่ค่อนข้างที่จะเดินได้สบายเหมือนกันนะเพราะว่า เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมี mobility ที่สามารถที่จะหลบหนี skill ได้นะฮะแล้วก็มันแบบ โซนพื้นที่เก่งอ่ะคือเอา object อะไรเนี่ยมันคือโซนแบบคนเดียวได้เลยนะเออเนี่ยแหละคือความเก่งของมันก็เลยในการแข่งเนี่ยคือด้วยความที่เป็น pro player เนาะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบคนเขาเล่นแม่งเก่งเหี้ยๆอยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยแบนไปไงมันตัดตัวน่ารำคาญออกไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมใน Pro League หรือว่านักแข่งเนี่ยชอบแบนตัวนี้กันเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันโหดเหี้ยๆเลยนะอย่างที่บอกไปคือมันโหดเหี้ยๆมากๆก็ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับคนที่ยังไม่ถึงร้อยดาวก็ไปเล่นดูนะไปลองเล่นดูว่ามันโหดแค่ไหนนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บริช